วันนี้น่าเบื่อจังเลยไม่อยากเรียนอะ เฮ้ยน่าเบื่อจริงเลย นี่
อดทนหน่อยสิเธอ
ก็ฉันไม่อยากเรียนแล้วว่าเธอ
เดี๋ยวโรงเรียนก็เลิกแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอโรงเรียนเลิกอ่ะเราไปเดินเล่นกันไหม
ไม่อะฉันอยากไปตอนนี้เลยแหละ
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวครูก็ว่าหรอก
เอ้าเราก็โดดเรียนไงเธอ
นี่ถ้าอยากโดดเรียนต้องโดดพรุ่งนี้วันเนี้ยมันจะเลิกแล้วเนี่ยไปเร็วสี่โมงแล้วเธอ
เอาก็ได้ อ่าพรุ่งนี้แหละโอเค
สี่โมงแล้วไปเดี๋ยวฉันพาไปดู
โอเค ไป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  ไปเลยเธอไป ไปดูไหนเหรอ
พาไปดูสนามเด็กเล่นที่ที่ฉันชอบไปไงฉันชอบไปเล่นมากเลยนะ
จริงเหรอ่
ใช
อุ้ยเธอนี่นี่เหรอ
นี่ไงมาที่ฉันบอกอ่ะมันเป็นสวนเข้าไปนั่งเล่นได้นะเธอจะได้สดชื่น
เพย์พาร์คเนี่ยนะ
yes เข้าไปเลย
อืมเพย์พาร์คมันจะสนุกแห่ละ
นี ใช่มาเล่นที่นี่นะ
อืมเธออันนี้อะไรเนี่ย ฉันไม่รู้จักอันนี้เลยเธออันนี้คืออะไรหมุนได้ด้วยเธอ โอ้วเวียนหัว
โอ้สนุกไหมเอมม่าเธอจะได้ไม่เครียดไง
ว้าว เอ้ยจริงด้วยแต่ฉัน
ฉันเห็นเธอเรียนทุกวันเลยแล้วก็ไม่ไปไหนแต่ฉันน่ะชอบมาที่นี่นะตอนเย็นน่ะ
จริงเหรอ
ใช
มันไม่เย็นแล้วเธอเธอดูท้องฟ้าสิ
่ ใช่แต่ตอนเนี้ยเริ่มมืดแล้วเราอ่ะกลับบ้านกันก่อนเถอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้โอเคไหมมากกี้
ได้
เฮ้ยมันก็สนุกเหมือนที่มากกี้ว่าแหละแต่พรุ่งนี้ ไม่ไม่เรียนสักวันก็แล้วกัน เดี๋ยวอะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปบอกครูว่าไม่สบาย หนีโดดเรียน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ชวนมากกี้แหละเดี๋ยวไปนอนก่อนแล้ว เช้าวันต่อมา เฮ้ย เดี๋ยววันนี้จะไปโรงเรียนเดี๋ยวชวนมากกี้ไปก่อนดีกว่า ไปโรงเรียนละ อืม ชวนมากกี้โดดเรียน มากกี้
อ้าวเอมม่า
เราโดดเรียนกันไหมวันนี้
ว่าเหรอดีเหรอเธอ
ก็เมื่อวานเธอบอกว่าเดี๋ยวจะโดดเรียนพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
อ๋อก็ได้ เดี๋ยวฉันพาไปเธอเบื่อเรียนใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่สิ
ได้เลยงั้นเราไปเที่ยวกันละกัน
ข้าวกลางวัน ข้าวกลางวันก็ให้น้อยอีก
โอเคแล้วมีตังมาไหมเนี่ย
มีสิ
โอเคไปเลย
เนี่ยไม่งั้นฉันไม่พกกระเป๋ามาหรอก
ได้พอดีวันนี้ฉันก็เบื่อเบื่อฉันว่าเราไปเดินเล่นห้างกันไหม
อืมไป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 กันไปกัน
ไปโยนโบว์ลิ่งด้วยนะ
จ้าไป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 ตามฉันมานะ เฮ้ยมากกี้นี่เดินตามฉันมาไม่ทันหรือไงเนี่ย เฮ้ย
อุ๊ย
มากกี้อยู่ไหนเนี่ยทำไมยังไม่มาอีก
มาแล้ววิ่งตามมาแล้วเมื่อกี้ฉันไปแวะดูสเก็ตบอร์ด park มา
อ๋อโอเคงั้นมาโดน
ฝนมันตกอ่ะเดินในนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นสเก็ตบอร์ดกัน
โอเคโอเคไปไปไป เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าเธอ
นี่เธอเอมม่าฉันมีอะไรจะบอกเธอด้วย
อะไรหรอ
แต่เธอห้ามไปบอกใครนะ
อะไรหรอมีอะไรหรอ
เธอ เธอจำยูริได้ไหมอ่ะ
อ๋อจำได้สิทำไมหรอ
เธอเธอเห็นเขามั่งไหมตอนเนี้ย
ไม่เห็นเลยอะ
เออ นั่นแหละฉันน่ะได้ยินข่าวมาว่ายูริอะหนีไปศัลยกรรม
ฮะจริงเหรอ
ใช่แบบว่ายูริอะอยากจะสวย แบบคืออยากจะสวยที่สุดอะเธอเขาก็เลยไปศัลยกรรมแต่เธออย่าไปบอกใครนะที่เขาหายไปอะเขาไปศัลยกรรม
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะไม่ไปบอกใครโอเคไหม
อืมอย่าไปบอกใครละกัน
โอเคไปไปไป
อืม มีอะไรขายบ้างเนี่ย
อืมอันนี้ร้านอะไรเนี่ยเธอ
ไหน
ไม่เห็นมีอะไรขายเลยเนี่ย
มีอะไรขายเลยฉันก็วางงั้นเลยเนี่ยทำไม
จริงข้างนอกฝนตกอ่ะ
วิเธอฉันขอเข้าไปดูเสื้อหน่อยสิ
โอ้ยซูเปอร์อะไรเนี่ยซูเปอร์สโตร์ เฮ้ยเธอ
อืมเสื้อผ้า
อันนี้เสื้อกระเบื้องเหรอเธอ
เสื้อลายพื้นเธอใส่แล้วเธอก็พรางตัวไปกับพื้นได้เลยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
ว้าวฉันอยากได้เหลือเกิน
ฉันเคยเห็นเพื่อนฉันคนหนึ่งใส่เธออย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ
จริงเหรอใส่แล้วหายไปเลยเหรอ
ใช่ซื้อแบบนี้แหละไปแล้วเขาก็ไปแกล้งใส่แบบไปนอนอยู่กับพื้นน่ะ
แล้วเขาก็โดนเหยียบเหรอ
ไม่โดนเหยียบหรอกจ้าหมามาขี้ใส่จ้า <laughs> ขำมากเลยอ่ะฉันขำมากมากโอ้ยเธออย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะไอ้ม่า
อืมโอเคโอเค
โอ้
โอ้ย
โอ้อะไรก็ไม่รู้หมาขี้ใส่เลยอ่ะ
เออนี่เดี๋ยวฉันเลือกเสื้อผ้าก่อนฉันค่อยไปที่อื่นโอเคไหม เออไปดูชั้นบนกัน
ไปขึ้นขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนก่อน
เธอเธออันไหนทางขึ้นนะเนี่ย ทางนี้เธอ
อ้าวฉัน
เธอขึ้นผิดทาง
เธอ โอ้ย
เธอขึ้นผิดทางเอาเธอขึ้นมาดีๆเธอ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 อย่าเป็นเด็กเลยนะ
อี
เฮ้ยเธอนี่ร้านอะไรเนี่ย
ศูนย์อาหารอะไรไม่เห็นมีอาหารเลยฝนหยุดตกแล้วมั้งเอมม่า
เอาไปดูสิ
วู้ ไปเราไปเล่นสเก็ตกันเถอะ
<gasps> เอาไปกันเถอะ เราจะดูสิ นี่นี่เธอเนี่ยฉันเพิ่งมาซื้อมาใหม่นี่สเก็ตบอร์ด
ไหน
โอ้
โอ้นี่
ย เธอ
ไปเร็วขึ้นแรมเลยเธออุ๊ยเดี๋ยวฉันงงฉันไม่ได้เล่นนานแล้ว
ฉันก็เหมือนกันฉันก็งงเนี่ย เฮ้ยเธอเธอ ทำไมฉันขึ้นสเก็ตบอร์ดไม่ได้แล้วเนี่ยอ๋อโอเค แล้วเดี๋ยวเธอ ว้าวว้ายเธอจะตกน้ำฉันเล่นแล้วตกน้ำเธอช่วยฉันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นได้สิเธอฉันทิ้งสเก็ตบอร์ดเป็นน้ำอ่ะ
อืมมาเอาอันใหม่
ฉันลืมเอา เธองั้นเดี๋ยวฉันไปเล่นสนามเด็กเล่นที่เธอบอกได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย เอมม่ามันมืดแล้วอ่ะกลับบ้านก่อนได้ไหม
อืมจริงไปกลับบ้านกันดีกว่า
ไปนี่แล้วเธอจำไว้นะเรื่องที่ฉันบอกให้เธอฟังเธออย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะ
อ่าน่า โอ้ยวันนี้มีสอบเนี่ยโอ้ยครูก็เพิ่งมาบอกแล้วมากกี้ไปไหนเนี่ยไม่มาอีกมาสายตลอดเลยนะเธออะ เดี๋ยวฉันหาสมุดก่อนโอ้ย สมุดอยู่ไหนเนี่ยอันนี้สอบเรื่องอะไรอะ เฮ้ยสอบคณิตศาสตร์นี่นะ เฮ้ยแล้วจะทำยังไงอะเนี่ย คิดไม่ออกเลยอะ เดี๋ยวงั้นเราเข้าห้องไปก่อนก็แล้วกัน
เอมม่า
เอ้ามากกี้มานี่เร็วเขาจะสอบกันแล้ว
เฮ้ย เธอเมื่อวานน่ะเราขาดเรียนน่ะเห็นไหมเราจะสอบได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเข้าไปเลยหมดเออมันเก้าโมงแล้วเราตื่นสายด้วยวันนี้โอ้โหเที่ยวดึกไง จะสอบแล้วมากกี้เข้ามาในห้องสักทีสิ มากกี้ไปไหนมากกี้ โอ๊ย
ฉันขอ เนี่ยฉันแอบไปอ่านหนังสือมาหน่อยนึง
หน่อยนึงนะ
อุ้ยตอบไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวฉันกลายเป็นม่วงแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำงานก่อนนะ
เบาๆหน่อยคุยอะไรกันสองคนน่ะ เมื่อวานก็ขาดเรียน
ไม่มี ไม่มีค่ะครู
ไม่มีค่ะครูกำลังทำข้อสอบค่ะ
โอ้ยปวดหัวเลยวันนี้ มีไงดีเนี่ย โอ้ยฉันฉัน อะไรเนี่ยข้อนี้ตอบอะไรอ่ะ จะกลับมั่วกันแล้วกันอาจจะได้สิบคะแนนไม่เป็นไร อืม โอ้ย สิบคะแนนแม่ก็ไม่ว่าหรอก โอ้ยเสร็จแล้วไปส่งครูก่อน นี่นี่นี่เดี๋ยววางไว้บนโต๊ะครู เฮ้ยครูประกาศผลสอบแล้วอะ
อ่าตั้งใจฟังตั้งใจฟังคะแนนออกมาแล้ว ยายเอมม่าเธอได้สิบคะแนน จากที่เธอเคยได้เก้าสิบ
ฮะ
เธอได้น้อยมากเลย
สิบคะแนนนี่กัน
แล้วหนูอะคะครูของมากกี้ล่ะคะครู ยายมากกี้ เธอไม่ต้องพูดถึงเธอได้ศูนย์คะแนนไม่ถูกสักข้อเลย หนูว่าแล้วหนูทำไม่ได้เลยอะค่ะหนูขอโทษค่ะหนูจะมาโรงเรียนทุกวันเลยค่ะครู
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณครูจะไม่โดดเรียนแล้ว
พวกเธอป่วยจริงๆหรือเปล่า
จริงๆอะครู
เมื่อวานมีคนเขาเห็นพวกเธอไปอยู่ที่ห้างกันฉันจะดัดนิสัยพวกเธอถ้ายังทำอย่างนี้อีก
ครูขอโทษจริงๆค่ะครูหนูจะไม่โดดเรียนแล้ว
ห้ามทำอีกต่อไปนะ
ค่ะครูค่ะครู
อืมตั้งใจเรียนสิเราเป็นเด็กนักเรียน
อืมขอโทษค่ะครู
ไปไปหมดเวลาแล้วกลับบ้านได้แล้วอย่าไปเที่ยวทะเลทลายที่ไหนล่ะ
ค่ะคุณครูโอเคนะคะงั้นคลิปนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนน่ะก็อย่าไปแอบโดดเรียนนะคะเผื่อวันเนี้ยมีสอบเหมือนพวกเราโอ้ยสอบตกเลยเดี๋ยวโดนแม่ตีนะคะ อุ้ยน่ากลัวเหลือเกินบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ